ตรงไหนบ้างไหนก็
แบบรอดังเรื่องว่า
อารมณ์สวัสดีเห็นเลขที่ต้นตะเคียนนะคะท่านผู้ชม
ไหนไหน
เรามาดูกัน
เปิ้ลต่อ
อันนี้ โตเธอมองเห็นตั้งแต่ไกลเนาะก็เห็นกันหลายคนนะคะ
ไม่มีเรื่องผมบอกตรงนี้
ตามแม่นิดไปเลย
อันนี้
แม่นิดร่างทรงนะคะ ดีนะ มาจากแม่ตะเคียนจะมาที่ตอตะเคียนอีกนะคะ
นี่เป็นไหน
ไหนตรงไหน
ตรงเนี้ยจะมองเห็นเป็น747เนาะถ้ามองมาจากฝั่งเนี้ยจะมองเป็นเห็นเป็น747แต่ว่าพอมาใกล้ๆจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่
เออ อ่า ครับผม
อืม
ถ้ามองมาแต่ไกลๆจะมองเป็นตรงนี้เป็นเลข7ตรงนี้เป็นเลข4ตรงนี้เองเป็น7
อืม ตะเคียน
มันได้3 ตัว
ตอตะเคียนตรงนี้ให้โชคแม่นนะท่านผู้ชม
747ใช่ไหมมิน
ต่อตรงนี้เคยมาครั้งหนึ่งแล้วมองเป็นเห็น
ต่อตะเคียนนี้ให้โชคมาแล้ว
อืม
ตัวเลขแล้วก็เข้าด้วย แต่ตอนนั้นเห็นเป็น2ตัว
อ๋อ ครับผม
ก็เข้าอยู่นะ แต่อันนี้เป็นครั้งที่2ที่เรามา
เห็นอีก
แต่ครั้งแรกก็เข้า ครั้งที่ 2
ผมเห็น 47แล้วก็5
เออพี่เห็นห้าเลยนะ
นี่มี5ด้วยนะดูใกล้ๆ
เออพี่เห็นห้า
ตรงไหน
ห้าตรงกลางอ่ะ
475
บ่ตรงนี้ใช่ไหม
นี่ตรง
ใช่ใช่
ห้า
นั้นก็
เออนั่นแหละใช่
ห้าตรงเล็กๆอ่ะ
เลข5ตรงนั้นเลย
ห้านั่นแหละ ใช่
เอาก็
ผม
4ก็ได้ 7ก็เอ้ย4เอ้ย5
745
5 ก็ได้ 4ก็ได้ครับผม
ก็ได้ 4 ก็ได้นะ
5ก็ได้4ก็ได้
ใครเห็นก็
ขึ้นลง
7475ท่านผู้ชม
7 4 7 5ไหม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับ
อ่ะ5อย่างนี้เหรอ
1 ธันวาคมนี้นะ
นี่
ใช่
ท่านผู้ชม
งวด
ใช่ห้า
นะครับ
ที่ผ่านมาครับ145เต็มๆพี่นิดได้200,000ครับต้นตะเคียนนี้ครับ
อย่างนั้นแหละ
เลข4 ไม่มี
ท่านผู้ชม
ใช่เห็นอยู่ อืม
เออเป็น5อยู่แต่เมื่อกี้
5
สี่
เรามองอยู่นู่นเป็น 4เนาะ
เล็กแต่4 ใหญ่
อืม
ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชม
พอมามองใกล้ๆเป็นเลข 5 พอมองอยู่นู่นเป็นเลข4
ถูกจนชุดไทยมาแล้วเนาะ145งวดที่ผ่านมาเต็มๆแล้วก่อนหน้านั้นอีกนะคะ ก่อนหน้านั้นก็ถูกมาตลอดถูกมาเรื่อยเลยนะตอตะเคียน
นี่ได้ต้องได้ชุดได้
แต่จำชื่อไม่ได้นะตอตะเคียนชื่ออะไรนั่น
นี่ครับท่านผู้ชม นี่ถูกจนได้หลังคาครับท่านผู้ชมนี่ครับ
นี้
รับมา 3-4 งวดติดครับท่านผู้ชมนี่ครับ
ไม่ได้มองอยู่
งวด
ตัว
145ก็รับเป็นแสนครับท่านผู้ชม นี่ครับ
ให้ดูชัดๆนะว่าเห็นตรงไหน มองเห็นตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนะเป็น747นะคะเป็น 747ถ้าดูใกล้ๆจะเป็น
ถูกจน ได้หลังคาได้อะไรได้ธูปได้ชุดเป็นชุดครับนี่ครับท่านผู้ชม
754นะคะเป็น 754แล้วก็747นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ
นี่ครับ747ครับแล้วก็ 75
747นะคะแล้วก็757นะคะท่านผู้ชมนะคะ
7ครับท่านผู้ชม
นะคะ อันนี้ต้นตะเคียนตรงนี้นะ
นี่ใครเห็นแล้ว
เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะท่านผู้ชมก็
นี่ได้ครับ จะเป็น 4774ก็ได้นี่ครับนี่
เลขก็เข้านะคะท่านผู้ชม
745 ก็ได้ครับท่านผู้ชม
เลขก็เข้านะ
นี่ครับ
แล้วก็
นี่
งวดที่แล้วก็
ใครมา 745นะครับ
พี่นิดนะคะ พี่นิดก็รับโชคไปนะคะ
นี่ครับ ใครดูก็ดูได้เห็นครับนี่
ไปประมาณ200,000 กว่าบาทนะท่านผู้ชม
นี่จะเป็นเลข7ก็ได้นี่จะเป็นเลข4ครับท่านผู้ชมนี่จะเป็นเลข 4 ครับนี่
งวดนี้ก็ไม่แน่อีกนะคะอาจจะได้3ตัวตรงๆก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะคะ
7อันนี้เลข 5ครับท่านผู้ชม อันนี้เลข 5ครับ
ที่ 7
นี่4 7 5ครับเล็กๆครับท่านผู้ชม
4 7 ก็ 757นะคะท่านผู้ชม
นี่ครับ
ท่านใดที่ชอบก็นำไปจัดท่านใดไม่ชอบก็
นี่ สาธุเด้อสาธุ
เลื่อนผ่านนะคะท่านผู้ชม
หรือใครจะแคปไว้ดูก็ได้ครับท่านผู้ชม ใครจะแคปไว้ดูก็ได้ครับนี่เป็น4ครับเป็น 7 5ตัวเล็กครับ 5 ตัวเล็กๆครับนี่
ชอบก็นำไปจัดได้นะ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะคะ
เป็น 5ตัวเล็กครับ
นางรำ
หรือใครจะมองเห็นตัวไหนครับหรือแคปไปดูครับได้ครับท่านผู้ชม
เมื่อวานถูกเลย ก็มา
สาธุสาธุนี่ครับเลข 4ครับ
ถวาย เมื่อวานก็มีการรำถวายนะคะ
4
การรำถวายให้แม่ตะเคียนนะคะที่
7 5 ครับท่านผู้ชม
พากัน
สาธุเด้อสาธุ
มีโชค ตัก
ให้โชคมาแล้ว
ให้โชค
145 รับเป็น 200,000 ครับท่านผู้ชม นี่ครับถูกโชคต้องซื้อชุดซื้ออะไรมาถวาย แล้วก็ตรงใต้หลังคามาให้ใหม่ครับท่านผู้ชม นี่ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับท่านผู้ชม ใครก็ฝากนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสาธุ สาธุ
สาธุสาธุ
เนี่ย
ขอให้ทุกท่าน
นี่ จุดงวดต่องวดครับ
ให้ทุกคนรวยๆปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีแต่โชค
190ครับ
นะคะขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่กด
190 ครับท่านผู้ชม นี่ทูบยังอยู่ครับ 190 ครับ
ไลค์กดแชร์เข้ามาติดตามเพจมันดวงเฮงขอให้รวยๆทุกคนนะจ๊ะ
นี่ครับ 190 ครับท่านผู้ชม นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์นี่นะชุดมาใหม่ๆครับ ให้โชคมาติดกันได้เป็นแสนครับ นี่วันนี้ตามต่อครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับโคนตะเคียนครับ โคนตะเคียนคู่ครับท่านผู้ชม นี่ เมื่อกี้ก็แม่นิดดวงเฮงเห็นมองเห็นแล้วครับ มองเห็นนะครับมองเห็น475ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ที่แอปให้ดูเมื่อกี้ครับ475ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดไลค์ กดแชร์ และต้องกดติดตามเพื่อจะได้มองเห็นคลิปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใครมาดูคลิปนี้ก็ให้ท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังสาธุเด้อสาธุ สาธุเด้อสาธุ นี่937ครับท่านผู้ชม937นี่ครับ937ครับ190 3 7 1 9 3 937ครับ190ครับท่านผู้ชมสาธุเด้อสาธุขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังเด้อทุกคน นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม จนได้หลังคาครับให้โชคครับจนได้หลังคาครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับท่านผู้ชมช่อง YouTube นรินทร์ พารวยร่ำลากันไปครับ ท่านผู้ชม สาธุสาธุเด้อสาธุ
ไปบอกพี่ว่าเจ้าเป็นบ้าบ่เจ้าไปเฮ็ดคุยกับผี